มาอีกแก เอาวันนี้วันนี้ได้เด้ <laughs> อะไรอะ
แม่ไปกินซูชิบอก
เอ้ากินซูชิทำไม
ว่า ผมได้ตังค์มาจากโรงเรียน
อ๋อ
ครับ
ตังไอ้นี่เหรอ
ครับ
ตังเขาเรียกอะไรตังสนับสนุน
ครับ
การเรียนของนักเรียน
ครับผมอืม
คือ คือที่นี่เขาแบบ เอ่อ เด็กนักเรียนได้ทุกคนน่ะเออถ้าไปเรียนหนังสือก็ได้ทุกคนแล้วเรียนอเล็กเข้ามหาวิทยาลัยแล้วก็ยังได้อยู่แต่ถ้าใครไม่เรียนก็ไม่ได้ก็คือมันเป็นเงินสนับสนุนที่รัฐบาลเขาจ่ายให้เด็กนักเรียนไง
ใช่ แล้วก็
เอ่อจากที่ของของแมทธิวก็ยังได้อยู่นะจนถึงอายุสิบแปดถ้าแมทธิวอายุสิบแปดเนี่ยยังเอ่อแมทธิวไม่เรียนต่ออเล็กแมทธิวก็ไม่ได้
อืม อืม
แต่พอดีอะอเล็กเนี่ยคือเรียนต่อตั้งแต่มมปลายก็มาเรียนมหาวิทยาลัยเลยก็ยังได้เงินสนับสนุนอยู่
อืม ครับ
ก็คือได้เยอะกว่ามปลายอะมหาวิทยาลัยอะ
ครับ
อ๋อเขามีกฎอย่างนั้นใช่ไหมประมาณนั้นแหละมันก็เป็นกฎธรรมดาใครก็จะให้ตังค์ฟรีเนาะ
ครับ อืม
อืมเขาให้สนับสนุนให้นักเรียน เออเป็นเงินค่านู่นค่านี่อะไรอย่างเงี้ยถ้าไม่เรียนก็คือไม่ได้มันก็เป็นเรื่องปกติเนาะ
อืม
อย่างเงี้ยเอาเงินเดือนออกแล้วชวนแม่ไปกินซูชิเหรอ
ครับ ใช่
เหรอเออขอบคุณนะเอาไว้วาง
แต่ยี่สิบห้าสิบชิ้น
ได้ห้าสิบชิ้นเลย <laughs> เล็กเก็บบ้างนะเก็บ
อ้าวจริงๆแต่หนึ่งร้อยชิ้นได้แค่นั้น
ได้หนึ่งร้อยชิ้นได้เหรอโอ้ได้หนึ่งร้อยชิ้นเลยแต่ก็ได้หนึ่งร้อยชิ้นก็ยังเหลือนะ
ครับ
ตังค์ยังเหลือนะแต่ว่า
ใช่ เก็บไว้
อเล็กต้องเก็บแบ่งออกใส่บัญชีเงินเก็บนะรู้ใช่ไหมอเล็กรู้คืออเล็กเขาก็จะมีอย่างนี้แหละคือ
ผมชอบเก็บตังค์ก็ผมรู้เก็บตังค์
รู้ต้องเก็บตังค์
เพราะว่าผมชอบเก็บตังค์
อเล็กชอบเก็บตังค์เออ
ก็ผมรู้ว่า มันทำยังไง
คืออเล็กเขาไม่ได้เป็นคนขี้เหนียวแม่ไม่ใช่เป็นคนขี้เหนียว
ใช่อาทิตย์ที่แล้วทุกคนผมลืมช้อนกับส้อม ก็ผมต้องซื้อในโรงเรียน
ลืม
พอกินข้าวเที่ยงแล้วก็เพื่อนน่ารักซื้อให้ผมก็ผมอาทิตย์หน้าอาทิตย์อาทิตย์นั้นมาผมซื้อขนมลูกอมให้เพื่อน
อ๋อเพื่อนก็ซื้อช้อนกับส้อมให้อเล็กเหรอ
ครับ
เออแล้วอาทิตย์ต่อไปอเล็กก็ซื้อขนมให้เพื่อนเหรอมันต้องเป็นอย่างนั้นครับอืมนั่นแหละโอ้เพื่อนน่ารักเนาะ
ครับ ใช่
อเล็กก็ลืมช้อนกับส้อมไง
ครับ
เออ
แล้วมันไม่ฟรีทุกคน
มันไม่ฟรีมันต้องซื้อ
แต่ว่ามันครับมันจะ
ที่
กราบมั้งไม่
มันเป็นเป็นเอ่อช้อนส้อมไม้เออ
ไม่ อืม
อ่ะมันก็ไม่ฟรีแล้วเนาะทุกอย่างมันต้องใช้ตังค์ไงลูก
ใช่ อืม
นั่นแหละ อ๋อชวนแม่กินแฮมเบอร์ไอ
ซูชิ
ซูชิ
ครับ
เงินเงินนักเรียนออก <laughs> เออเงินเดือนแม่ก็ออกให้อเล็กไปแล้วก็ได้จ่ายค่ารถมงรถเมล์นิดนึงเนาะ
อืม
เออก็ให้ค่าขนมมาเล็กแล้วก็แมทธิวไปแล้วอะไรเงี้ยก็คือ แม่ต้องก็ยังต้องรับผิดชอบลูกอยู่ถึงลูกจะมีแบบอืมได้เงินเดือนจากรัฐบาลแม่ก็ยังต้องรับผิดชอบลูกอยู่นะทุกคน
อืม
นั่นแหละ ไปโรงเรียน
ครับ
อเล็กจะกินข้าวหรือเปล่าวันนี้
วันนี้ไม่กินข้าวครับ
ไม่กินข้าวกับแม่
ไม่เพราะว่ามันผมบอกแล้ววันนี้วันนี้มีปาร์ตี้ช่วงฮาโลวีน
จะไป ปาร์ตี้ฮาโลวีน
ในโรงเรียน
เออ
ก็มีอาหารแบบนี้เพราะผมเลิกผมเลิกเลิกห้าโมง
เขามีอาหารให้เหรอ เรียนเลิกห้าโมง
แล้วก็ปาร์ตี้เริ่มหกโมงหกโมงครึ่ง
นู่นแหละเลิกตีหนึ่งตีสองอีกมั้งโอ้โหนักเรียน
ครับ ครับก็ผมต้องเพื่อนจะแต่งตัวในโรงเรียนแล้วก็ไปเพราะว่ามัน
เลิกตีหนึ่ง ในมหาวิทยาลัย
โรงเรียนอยู่ตรงนี้ปาร์ตี้อยู่ตรงนู้น ก็จะเดินเดินประมาณ
อ๋อ
เจ็ดสิบนาที
เจ็ดถึงสิบนาทีอืม
ครับไม่ใช่ไม่ใช่เจ็ดสิบทุกคน